งบน้อยนะคะงบน้อยอันนี้งบน้อยรัฐบาลไทยนะคะงบน้อยรัฐบาลไทย นะคะ เพราะเจนุไม่ได้ไลฟ์สดมาหลายวันเลยนะคะก็อ่ะขอหัวใจรัวๆด้วยหัวใจรัวๆด้วยนะจ๊ะใครที่แบบว่าเฮ้ย ได้แล้วนะคะก็ ดีใจด้วยนะจ๊ะ อ่าดังคอมเมนต์เลขหนึ่งมา สำหรับใครเนี่ยที่แบบว่าเฮ้ยนี่เจนุกปล่อยบ่อยปล่อยใบเขียวไปแล้วนะเต็มใบเห็นปะสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยเจ๊หนูอยากให้เจ๊คัดตัวที่ชอบ งบน้อยของเจ๊คือมันมันเป็นแบบมันเป็นงบน้อยที่แบบว่าคัดมาให้แบบว่าที่ชอบที่สุดเพราะว่าอาจจะให้หกหางใช่ป่ะหกหางใช่ป่ะก็จะคัดมาให้เหลือสามหางเข้าใจไหม คัดมาให้เหลือสามหางแล้วก็เผื่อใครเนี่ยจะชอบ นะคะใครที่บอกอุ้ยเจ๊หนูไม่รู้จะซื้อเลขอะไรเพราะว่าเจ๊คัดให้หน่อยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาคัดให้กับงบน้อยรัฐบาลไทยนะคะโอเคปะเอองวดนี้นะคะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเลขหนึ่งจริงๆชอบตัวเด่นเลยนะหนึ่งกับเก้าชอบมากๆหนึ่งกับเก้าแต่เอาจริงๆเพราะว่าเก้าเนี่ย รู้มาว่าเก้าเนี่ยมันก็อั้นเยอะมากแล้วนะคะแต่ว่า เจ๊ว่าพรุ่งนี้ มัน อะไรก็เกิดขึ้นได้อะเนาะจริงๆนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยยังไม่ได้แนวทางเจ๊เลยอยากให้เจ๊คัดเลขให้อ่ะ เดี๋ยวมารอดูงบน้อยเลยเดี๋ยวขอทุกคนเข้ามาก่อนขอหัวใจรัวๆได้ไหมขอหัวใจรัวๆได้ไหมอ่ะใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมาใช่ค่ะเอออันหมดเลยยอมรับค่ะเพราะว่ามันเป็นเลขที่แบบตามสูตรจริงๆอ่ะ เออจริงๆก็ไม่รู้ว่ามันจะอะไรอ่ะ เนาะ แต่กลัวกลัวเลยป่ะกลัวออกแบบ ถ้าหาซื้อได้นะจริงๆก็ แต่ชอบเก้าหนึ่งเอาตรงคือเก้าหนึ่งคือแบบเยอะมากๆนะคะ อ่ะแม่ใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ให้กับเดี๋ยวเจนุจะเจนุจะเริ่มเขียนเลยนะคะงบน้อยงบน้อยที่ชอบแบบที่สุด เข้าใจบ้าง เออมา โอเคค่ะมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่ะใครพร้อมพิมพ์พร้อมมาเลยจ้ะพรุ่งนี้วันที่หนึ่งเนาะก็ขอให้แบบว่าดวงเราหนุนนำกันนะ เฮ้ยลืมหยิบยืมหยิบยืมแป๊บนึงแป๊บนึง ลอตเตอรี่ฉ่ำลอตเตอรี่เนี่ยเจนุกซื้อลอตเตอรี่มาฉ่ำมาเห็นปะ เจ็ดร้อยคนสวัสดีค่ะมา เออไม่ได้บอกก่อนนะว่าจะไหลอ่ะ คิดจะขึ้นก็ขึ้นเลย <laughs> มาบอกเลยว่าเน้นเก้าเนี่ยเนี่ยชอบมากๆเนี่ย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 ประมาณเนี้ย เนี่ยเห็นปะ อ่าใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมหนึ่งเก้าไม่มีเลยเหรอฉันมีแต่เก้าหนึ่งเหรอ เอออามา สวัสดีค่ะมาจ้าขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยเร็วมา ขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยนะหนึ่งแชร์หน่อยนะอุ้ยมีแต่เจนมีแต่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแบบหาซื้อยากมากเลยอ่ะ หนึ่งเก้าน้อยอ่ะ หนึ่งเก้าน้อยมาก จริงๆเออหนึ่งเก้ามีแค่มีแค่นี้เองอ่ะ หนึ่งเก้าส่วนใหญ่จะเป็นเก้าหนึ่ง อ่ะมาพร้อมไหมพิมพ์พร้อมมาจ้ะ พิมพ์พร้อมมาเลยจ้ะทันคือทันนะก็คือว่าเดี๋ยวมาอะไรไม่นานแป๊บๆเดี๋ยวก็ลงละ นะคะเก้าหนึ่งอันแล้วหรอ เอาตรงๆนะเจอะไรถ้ามันมีเก้าเมื่อไหร่อ่ะอันหมดจริงๆอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเก้าอ่ะตัวไหนจะอัน แต่ใจแอบกลัวมันกระดกหัวแต่ว่าอย่ากระดกเลยเพราะว่าฉันชอบเก้ากับหนึ่งมากงวดนี้หนึ่งกับเก้าโอเคมาพร้อมไหมคะขอหัวใจรัวๆหน่อยเดี๋ยวจะเขียนแล้วนะคะเพราะว่ามาแป๊บเดียวมาแป๊บเดียวค่ะ มาแป๊บเดียว มาแบบไม่นานนะคะมาแป๊บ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  โอเคพร้อมไหมจ๊ะมาเดี๋ยวจะเริ่มเลยเขียนตัวที่หนึ่ง นะจ๊ะ เออแต่เจคิดว่ามันน่าจะอั้นว่ะแต่แบบอั้นน้อยหน่อยนะแต่ก็โอเคมา ก็หาซื้อได้ก็ลองซื้อดูนะจ๊ะโอเค มา เริ่ม ตัวที่หนึ่งนะคะ คือเอาตรงงวดเนี้ยเจเน้นอะไรบ้างเน้นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งงวดที่แล้วออกหกหนึ่งอย่าอย่ามาออกหกหนึ่งซ้ำนะจ๊ะบอกก่อนนะจ๊ะ เออ แม่ถ้าซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะลองกระดกหัวเอาดูนะคะ งบน้อยตัวที่หนึ่งนะมาพร้อมไหมงบน้อยตัวที่หนึ่งนะคะเจนุขออนุญาตให้เป็น ขออนุญาตให้เป็น ขออนุญาตให้เป็นอะไรเดีย ก็เก้าอีกแล้วแหละ อ่ะใครเห็นพิมพ์มา อันนี้คือคัดมาให้เลยคัดมาให้เลยนะคะคัดมาให้เลย แต่เจนุคิดว่าเก้ากับหนึ่งอ่ะมาแน่นอนพวกนี้มีเลขเก้ามีเลขหนึ่งแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์จริงๆเลขเก้าเลขหนึ่งเนี่ยมีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์พวกนี้ อ่ะมา ใครเห็นพิมพ์มาจ้ะพิมพ์มาจ้ะอันนี้ก็จะคัดมาจากใบเขียวไว้เลยคัดแบบว่าที่ชอบมาให้เลยนะบอกก่อนนะคะ ขอให้มาเด้อจริงๆ อ่ะพิมพ์มาค่ะ ก็คงไม่พ้นตัวเดิม จริงๆ มีแค่นี้แหละ คัดมาให้นะคะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยๆมา ขอให้โชคจงบังเกิดกับทุกคนนะคะ จริงๆ อ่ะ ไม่รู้ดิก็มันชอบอ่ะถ้าเก้าสิบอันก็ซื้อหกสิบจบ เก้าสิบอันก็ซื้อหกสิบนะคะนี่ เออถ้าเก้าสิบอันมันก็จะออกเก้าหนึ่งจบไหม รวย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  พรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะมาแน่นอนเลขเจนุกะ กลัวจะออกเลขแบบเลขดังเลขพาแม่พาพันปีเลขพระราชินีหรอ เออแต่เจคิดว่ามันดังมากอ่ะคงแบบ เพราะว่าแบบซื้อไปก็ไม่น่าจะได้กันเยอะเนาะ อ่ะโอเคค่ะไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเดี๋ยวเจนุกขอตัวลงแล้วเดี๋ยวจะ